สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเก๋คุง ชาแนล นะคะ ห่างหายไปแบบโดน วันนี้เพื่อนต้อมมาเล่นน้ำที่บ้านค่ะ เห็นเงียบเงียบไปไลฟ์ไปโดน เพิ่นก็เลยมาเซอร์ไพรส์เล่นน้ำอยู่บ้าน มากินข้าว เพราะว่าอันน้องสาวเปิดร้าน เปิดร้านอาหารตามสั่งครัวในบ้านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อนต้อมก็เลยมาอุดหนุน
สวัสดีเอฟซีเก๊คุง ชาแนล นะครับผม
เพิ่นมาหน้าเพิ่นก็เลยมาเล่นน้ำ มาอุดหนุน
มากิน มากินข้าว มึงไม่ได้กินข้าวก็ขอข้าวคนกินนี่นะ เอาขอแบ่งแบ่งอันเบิ่งอันบารมีคุณเก๋
เงินไปใส่เบิด
ฮะ
เงินไปใส่เบิด
เงินซื้อรถไปเลย
เงินสิซื้อรถแน่สิเฮ็ดเฮียนแน่
โอ้ยไม่เอาแล้วเงิน
เห็นไหม หมู่บ้านเพิ่นก็โทรมากับนิลุยว่าเป็นหยังคือเงียบ <laughs> ช็อกเรื่องเลขอยู่ เบิดหลาย ก็เลยเงียบกิ๊บเลย
โอ้เรื่องนี้ก็ย่อมเลย นี่เอาป้ายแดงเฮ็ดเส้นข่อยไงท้องเลย
มันออกเลขเล่านะคะ เจ็ดห้า เลขเล่าในมือนั่นเลย
ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดห้าข่อยซื้อเบิดมันว่าเด็กศูนย์มันมาหยังเอาแค่เด็กศูนย์มาว่าคันเนี่ยข่อยถือสามตัวคนเด้
เออหมู่บ้านนี่เนาะหมู่บ้านนี่ก็แมนเด้อหมู่บ้านนี่ก็
เออเลขไทยนั่นเลย
มีเด็กให้กันมันเด็กศูนย์มาคันน่ะหาศูนย์น่ะอันนี้สัตว์ศูนย์มาคันน่ะศูนย์เอาไว้ข้างหน้านี่บอกถือสามตัวตรงเลย
อืม แมนแมน จะสั่งเนาะ
บอกเรื่องเลขโอ้
มันสิมางวดนี้หรือเปล่าเราต้องสู่ใหม่แก้ตัว
ก็คิดว่าทันละแทบได้ก็ได้
เราต้องเป็นนักสู้
สูงไม่อยู่แค่จังว่า
นักสู้อยากมีคุณภาพ
เงินก็เสียเมียก็จม บ่ไหว
ก็จมดอก
เศร้า เศร้า
จมข้าวเดียวหนึ่ง เห็นอยู่ว่าเขาเจ้าถือไง
เฮ้ย
หุ่นอาสออาเจถือกัน เก่าพัน
บ่จัก
สองสามแมน
นี่บ่
หุ่น
เท่าไหร่เท่านั้น โอ้
เก้าพันในซื้อที่
เดี๋ยวแสนวะ
ซื้อซื้อที่สองล้าน
ได้ไปสองล้านผลเลยดิเงินน่ะ
เอาเงินเก่าเขาก็มีอีกเป็นล้านอยู่ดอกเนาะเว้ยเห็นว่ากระไดก็สิถือเลขถือสามตัวตรงอีก
แปดแสนกว่าบาท
อืมอืมอยากให้เอาดอก
ไปไป
แปดหมื่น
ดีใจด้วยดีใจด้วยว่าบอกคุณให้เอาดอก
เก้า
บ่เขาอยากแบบเขาอยากได้แบบนั้น
แปดแสนกว่าบาท
แต่ว่าใจเขาก็สิบ่กล้าซื้อถึงเก้าพันคูณเก้าพันเด้เฮ้ย
แปดแสนเอ็ด
โอ้วงในผลดอกคันสิซื้อปานนั้น
เก้าพันคูณเก้าพันได้พี่น้องต้องหมื่นคูณหมื่นนึงสิแหม ถ้าว่าถึกแล้วมันเจ็บคักได้จ้ะบนล่าง
โอ้
กลับอีกสองสามสามสองกลับอีกบนรางสามตัวอีก แล้วตัวอื่นอีกเราต้องบ่มันเป็นไปบ่ได้ที่เราจะซื้อเลขตัวเดียวเพ่นๆเนาะ มันก็สิเบิดหลายเติบถ้าเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็เจ็บหนัก
โอ้มันคือสิบ้านแจกเดี๋ยวเอาใส่กันก็ได้
คือเก๋คุ้งว่าหันก่อนว่าหันเก๋คุ้งเจ็บหนักเบิดแบบ
ป๊าดก่อนคุณก่อน
หลายมาก
ไปซื้อไปบ้านแจกยังวะ
จักหมื่น
หลายหมื่น
ไปซื้อหาหากับแปดหาว่าเมื่อกี้
จนจุก
อู้หาหลายคนหาหลายก็ตกใจอยู่เด้ เก้าพันคูณเก้าพันว่าซั่น
เคยซื้ออยู่ห้าร้อยคูณห้าร้อย ตั้งแต่มีเงินอยู่นะ
ปกติก็บ่เคยซื้องวดว่างหันนี่ล่ะ พันคูณพันก็มา หลายค้านมาก
หลายโตพร้อม
หลายโตพร้อม เลขกระจายงวดเมื่อกี้บ่มีสติ ขนาดได้เลขว่าสองสามยังบ่ลงเอา
นั่นนะค่ะมันจะบ่ถูกมันเป็นน้ำดวงนำเด้หนูมันเป็นสาวนำเด้หนูมันก็บ่แม่นสิสึกทุกงวดปานนั้นก็เป็นปอบตั่ว
แม่นมันเป็นนำดวงนะ
ดวงเป็น
แต่ก่อนหน้านี้ถูกทุกงวดเลยค่ะพี่พี่น้องคะ
ก่อนหน้านี้ไปอยู่กับยุ้ยห้วยรถล้มก็ซื้อรถขี่ลงขี่ไปมันห้วยแอะลงให้หน้าห้วยมันคือโพดแท้นั่นซื้อก็ยังถูกเอ้า ไปอยู่หั่นถูกสามตัวแน่ถูกทั้งล่างทั้งบนก็ถูกดูความจนว่าเป็นปอบของเฮาว่าซั่นจนจะท่วงเนาะ หลังจากอันปีนั้นมาโบ้เท่าทุกมื้อนี้บ่เบิดขึ้นล่ะเงินทุนซื้อกันได้หลาย
เราจำได้อยู่ตอนที่ปีตัวถือนั่น
บ่ถูก บ่ถูก
ที่เฮ็ดหาแม่น่ะนะจำได้ไหม
บุญทำแม่ก็ถูกอยู่สามตัวตัว
เออสามตัวแล้วก็เบิดค้านบนล่างอ่ะนะ
อืม
ตัวจำได้บ่สองร้อยบ่ตอนนั้นตัวถือ
อืม บ่ได้บ่หลายดอกเดี๋ยว
จำได้อยู่ตอนอยู่เรือนหลังเก่าน่ะ
ประมาณแสนนี่ล่ะ
มันก็โทรมาอุ้ยกูถูกเลข อืมมึงคือบ่บอกกูกูลืมเพิ่นมา
ได้บ่หลาย ได้บ่หลายดอก
ว่าสิว่า
บ่กล้าซื้อหลาย
เพิ่นก็โทรไปบอกน้องเพิ่นนำแม่นบ่ให้ซื้อ
อืมน้องบ่ได้สักบาทสักบาทบ่
เออน้องก็ได้อยู่มื้อนั้นจำได้อู้เจ๊คงคือความจำดีแท้วะ
ความจำดีอยู่
เออ
เราบ่มีหนี้กันเนาะ
บ่
เออ
บ่มีหนี้
เออค่าเท่าไหร่ล่ะค่ากับข้าว
เจ็ดสิบครับ
อันนั้นบ่แม่นหนี้เราอันนั้นเฮ้ย
ลืมซะละก็เป็นหนี้ไหม เอา ข้าวข้าวเด้อ อันจักบาทหมูจักบาท
บ่ปลาหมึก
หนู
ไม่ไม่ปลาหมึก
สสบายจักบาท
ปลาหมึกก็เขายังไม่ได้เลย
เออ
ดังไปได้ไปเลย
ย่านแต่บ่ได้จ่ายแถเงิน
จ่ายแล้ว
บ่แล้วบ่ท่านี้สิ
เอาคือว่าเอาพัดลมมาเปิดนี่
บ่บ่ครับพ่อ
มันบ่ทันต่อ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ต่อบ่ทันได้สุด
ผมแฮ่งไปหน้ามาแฮ่งเหงื่อร้อนแฮ่งเหม็นแฮ่งเหงื่อยันผมสิไปอาบน้ำ
ว่าซื้อถือก็ออกแล้วบ่นี่
มันเลขศูนย์มาคั่น
ก็งวดว่าหันก็เบิดแบบหลายนั่นเด้มีศูนย์มาขันมันก็ยังจมอยู่นี่เด้
ว่า
หกห้า
โอ้ย
งวดว่าหันนี่ก็ซื้อน้ำเก๊คุ้งนี่ละ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาว่ะ
หกหกเจ็ดห้าศูนย์เนาะหยังล่ะคันบ่ศูนย์บ่มาเนี่ย
เลขเล่าก็ออกเจ็ดหาเนี่ยออกมาแล้ว
โอ้ หลุมหลิมเนี่ยบ่ต้องอีกกันเลยเห็นบ่
วันก่อนซื้อเรียกศูนย์หาเนาะดีดีซื้อ
ดีอยู่บ่
หลีกอยู่ หลีกอยู่ครับ
โอ้ยมันยังเสียเบิด
เสียระบบ
เสียเบิด
เสียระบบวัดน้อยไงป้ายขี้ป้ายมันลงยืบยืบลงมันอย่าง
แม็กมันสิแตกก่อน
พ่อบ่แม่นบ่แม่นเสียงแกตีให้บ่
อืม
ทดสอบโซ่เพื่อไปลุยจักสเต็ปหนึ่ง
อืม ลุยแล้วมื้อน่ะแดงจึ้งครึ่งอยู่
เดี๋ยวเพิ่นก็สิอั่น
บ่เห็นบ่นั่น
แดงจึ้งครึ่งมื้อ
ได้ยินแกคงได้ยินข่าวแว่วๆมาเพิ่นขอเงินเมียเพิ่น <laughs> แต่งรถถ้าเบิ่งเด้อแฟนสิไปร้อยแต่งรถเด้อบัด
อิหยัง เอาบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังเลยนี่เอา
แกคงคือหูจักแกคงแบบเป๊ะเนาะเออบ่มันไปนั่งในจิตใจเลยที่ว่าซุ
จังก็ยังว่าอยู่ เงือดคักบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังเลยนี่มันก็เอ่ยปากอันว่าอั่นเอ้ยขอเงินแหน่จะไปเฮ็ดรถว่าซั่นเฮ็ดหยังอีกซั่นสิเฮ็ดบ่อใหม่สิเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อเปลี่ยนเปลี่ยนมันก็สิเฮ็ด
เออ เข้ากระจม ได้ยินว่าเฮ็ดสิเคียงเครื่องเสียงนำเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ก็ติดพอได้ฟังมันคือมันสิอยู่นี่อ้อมๆๆอยู่
อืม มันบ่เหมาะ
เมียเพิ่นก็เลยว่าเจ้าก็เอาเงินอันนั้นติละไปเอิ้นว่าหยังเพิ่นว่า <laughs> บ่ต้องเอามาให้ข้อยเพิ่นว่า
อืม แต่แม่นรู้จักเนาะ
<laughs> เมียเพิ่นแบบใจดี
กูมัน
บ่ห้าม
เออบ่ห้ามเดี๋ยวนี้บ่ต้องเอามาให้ข้อยเอิ้นว่า
เอ้าอีกอันนี้มาใส่
ก็ได้ยินมาจากในโทรศัพท์มื้อวานนางโทรหาเธอคุยกันเธอโทรมาหาฉันแต่ดั้นโดนพู้น
โอ้ตอนตอนขึ้นรถไปต้องคุยคุยกับกันแม่นบ่
เออ
เออๆๆๆเออๆว่าอยู่คือได้ยินมันใส่ใส่งงคักเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้เว้าผู้ใดฟังนำนะ
สิว่าเป็น ว่าได้ไปวางกันอิหยังก็เขาเอิ้นว่าได้ไปแอบฟังไว้เด้
โอ้ก็ว่าอยู่คือจั่งบ่ได้เว้าผู้ใดฟังอิหยังว่าดอกมันค้างสายเว้าอยู่หั้นน่ะรู้จักแล้วบัดตอนคุยวันคุยกับแพรวเด้อั่นอ้าวลืม
อืมคุยกับเก๋นี่แหละจ้า
คุยกับตัวแล้ว เออ
นางโทรมาหาฉันสามสี่เทื่อพุ่นว่าเนี่ย
เอออันคิดสิขึ้นก็ขึ้นเนาะ
เพิ่นคุยโทรศัพท์กันปานว่าเพิ่นคุยกับผู้บ่าว เพิ่น อั่น ย่างอ้อม
เอาเน็ตมันไม่มีตรงนั้นเราก็ต้องมาหน้าบ้านเรา
เพิ่นย่างอ้อมเพิ่นก็เด็ดอั่น
ฉันก็เขินจักหน่อย
ดอกมงดอกไม้นำหมู่นี้ปานว่าอั่น
นางโทรมาหาว่าเป็นหยังคือบ่
ปานว่าเพิ่นพากัน อั่น
อืม
ทำคลิปเป็นหยังคือบ่อันนี้ก็เลยว่าบ่ทันมีเวลาว่าง
อั่นเป็นวัยรุ่นนั่นนะ
อืม
ยามใดสิขึ้นนางว่าจั่งซี้นางก็แบบอยากให้หมู่ได้อะไรจั่งซี้อยากขายขายน้ำพริกคือเก่าขายดีบ่มีออเดอร์เท่าใดนางโทรมาถามจั่งซี้นะคะนางว่าเครียดให้นางว่าซั้นสิเครียดอิหยังเนาะร้อน
อืม
<laughs> โทรไปหาแบบเคยไปหาบ่ได้
โอ้ยเจียวเขาจะสั่งสั่งเจียว
แจ่วหรือหยังน้อบัดน้อ
โอ้ยถามเจียวกับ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 ทำบุญสิอาบน้ำอยู่ทำบุญมื้อเช้านี่ไปอ่อนเคยไปบริจาคเลือดไอ้ให้ไอ้ยุ้ย
พาไปซับเหงื่อเด้อ
อืม
แล้วเพิ่นกลับมาเพิ่นไม่ท้องบัดนี้
อืม
ท้องมาแล้วเพิ่นก็ท้องเพิ่นลูกเพิ่นนั่นลูกเพิ่นตายลูกมันอันนั้นแท้งบ่แม่นแท้งดอกออกมาโดนเติบแล้วบัดเที่ยลูกเพิ่นมาเข้าฝันว่าอยากได้รถรถได้ของเล่นหยังหั้นนะ
อืม
อืม
ก็เลยว่าทำบุญให้เพิ่นนำ
อ
เลยโอืนไปให้ข้อยมื้อเช้าข้อยโอนให้เพิ่นพันหนึ่งก็เลย
ม อืม
ขอบคุณก็เลยไอ้อันนี้
เออ
นี่ไงหลักฐานเห็นปะบ่ได้คุยกับสาวเด้
โอเค
โอ้ย
โอเคจ้าพ่อพี่น้องจ้า
จักบาทลูก
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ
จ่ายแล้ว
เดี๋ยว
มาเนี่ยจักบาท
มือใหม่เก๋คงจะไปถ่ายคลิปอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรอ
เท่าเท่าไหร่เนี่ย
จ่ายแล้ว
ติดตามชมเด้อจ้าเด้อ
เท่าไหร่
จ่ายแล้วแล้ว
ผู้ใดใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับอีหยัง
สวัสดี